ปลากระโดดตรงนี้เลยว่ะ ปลาไปใช้มือให้ ที่นี่ นี่ปลาไปเตะ สอบเอาหน้ามันก็
บรรยากาศครับ บรรยากาศหาปลาบ้านเฮาคนคนคนปลาคอ กระโดดไปแล้ว
เอา เอาหน้าขึ้นกัน
บ่อปลา
โอ้ปลาจริงๆบ่มันจังซี่
บ่ มันหลายบ่ บ่สิบ่ลงห้อยติล่ะบ่สิบ้องขี้ตมติ คนทั้งหลัง อืมปลาคอปลาคอครับมันลอย มันลอยทั้งหลังกัน เบิ่งเป็นงมยังครับนะ งมยังคิดว่าได้บ่ฮะ
โอ้ย
จับได้บ่ปลาหยังปลาคอหรือปลาดุก
โอ้ย ทุกอย่างเลย
ฮะ คือเป็นแต่ใหญ่แท้
ใหญ่อยู่เด้
อือใส่เอา ลองยางมาใกล้ๆกันครับกล้องยางมาใกล้ๆกล้องกันนะครับยางมากันนะ เอา ปลาคอ ตัวสวยๆแล้วครับเออแจ๋วเลย นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหาปลา ปลาคอใหญ่หมุนขี้ตมลงไปแล้ว ตอนที่แรกแค่แต่โดดนานโดดล้างอยู่หลังจากนั้นคือลงขี้ตมเลย แต่ว่าก็โชคดีคือว่าน้องมันอยู่ในพื้นที่ส่วนบุคคล ก็คือ สักพักมันก็ขึ้นมาหายใจครับ มาหายใจก็หัวพ่นพะวะไปแหวเขาก็จังจับเอาเลย
มันสิไปไส
มันเป็นพื้นที่ของเขาแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่หม่องอื่นนี่คือถ้าบ่เฝ้าครับ หายครับ ก็คือโชคดีเป็นน้องในพื้นที่ของเขา เลยสบายใจจักหน่อย ครับบรรยากาศเพิ่น งมหาปลา สิพอบ่ จับเลยครับจับเลยจับเลย จับเลย จับโชว์ไปกันนะยกโชว์ อีกตัวนึงครับอีกตัวนึง <laughs> ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด ซ้ำซ้ำดามมีด ต้มป่นครับพี่น้องโอเค ใส่นี่พอดีป่น ต้มป่นแซ่บๆเลย
อืม
สามแต้มเฮ้ยมีอีกบ่
ไป
โอ้มีอีก <laughs> จำมองไว้ครับจำ จำบริเวณไว้ มันหมุนตุ่มขี้ตมลมครับประมาณเพียงหัวเข่าคนนี้ ใส่จับมาได้บ่ จับได้บ่ ถ้าจับได้ก็โชว์เลย โชว์พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดงานโรงงานเพิ่นบ่มีเวลา
เสีย ใส่ไง
ใส่ใหญ่บ่
ใส่ไงใส่ไง
ใส่ครับใส่ใหญ่เบิ่งกันนะ
กับบักที่แรก
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ยางยาง เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเบิ่งกันนะให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะ ผู้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่โรงงานอยู่ห้องแอร์เพิ่นบ่มีเวลาเอ้ยสวยๆครับ ใส่สวยๆแต้มที่สาม แต้มสามนี่แต้มใหญ่ครับ แต้มสองนี่ซ้ำไอ้ บักกล้วยต้มป่นแต่ว่าตัวนี้คือ แกงบ่ต้มยำ ต้มยำรสเด็ดพี่น้องเลย สุดๆไปเลย เป็นพออีกแล้วครับนั่น โอ้งาใหม่ กิ่งใหม่ ครับวิธีบ้านเฮา น้องปลาส่วนตัว สู่ผู้เดียวกินผู้เดียว เอาเลยเริ่มเลยครับ เริ่มเลยใส่น้อยใส่ใหญ่ ใส่ปลากล้วยไม่ใส่บิ๊ก โอ้ใส่ลูกกลางๆเดินหน้าครับเดินหน้าเดินหน้าอีกนิดนึงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำ นี่โอเคเอาหลุดมือ <laughs>
ดูดูดู
เอา นี่ละ นี่ครับเห็นบ่ เดี๋ยวจะแต้มเนอะแต้มที่ห้าบ่ฮะ ผมก็ลืมแล้ว บรรยากาศหาป่า
แห้งตีงแห้งลง
อืมมันเลิกเนาะ
อืม ตีงแห้งจัง
อืม เอียนก็สิมีเนาะเอียนเนาะปลาไหล ปลาไหลก็สิมีนะครับเนี่ย เพิ่นว่าเห็นแต้มใหญ่ครับ แต้มใหญ่ตัวนี้คือสิเป็นแต้มที่สามครับ ใส่ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นว่า ตะเบิงพี่น้องรุ่นน้ำกัน รุ่นน้ำกันเอานึกว่ามันป่า แต่แท้ง่าใหม่เอา ใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่หมุนอยู่เลิกจักหน่อยใส่ใหญ่หึ
โอ้บักนี้ใหญ่แห้ง
บักนี้ใหญ่แฮง <laughs>
ใหญ่ก็ซอง
บ่ ใหญ่
ใหญ่ก็ซอง
ใหญ่กว่าสองตัวแรก
เนี่ย
เอา รุ่นน้ำกันครับพี่น้องเอาเฮ็ดสดเห็นจะจะเลย
อืมผมเบิ่งมันไป
ปาดโถ เดินนาไปเต็กครับป่า รุ่นน้ำกัน <laughs> คลิปสิปังบ่ปังกับคลิปป่าแล้วพี่น้องไอ้ตัดสินเลย สิหมานหรือบ่หมาน คลิปนี่แหละครับสิหมานหรือบ่หมาน อ้าวอุ้ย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 จนดินจนคิดตมสะเทือนวะ จนดินสะเทือน
ไปไป
เป็นจังไดไปไส เป็นปลาคออยู่บ่ เออ มันมั่นใจว่าปลาคอครับ โชว์เบิ่งดูคือเอายากแต่ใหญ่ซ้ำไหน ซ้ำคนหน่อยบ่ หนึ่งสองสามโอ้ หายเป็นจังไดครับ เป็นจังไดช็อตเด็ดเขาเอิ้น สุดยอดครับสุดยอด นี่ นี่ครับคือรางวัลครับ รางวัลของคนรักรักปลา รางวัลของคนสูบปลา โอ้แต้มนี่แต้มใหญ่ อาโถ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมามวนน้ำกันมาเล่นขี้ตมน้ำกันครับ นี่ครับอีกไส้หนึ่งครับอีกไส้หนึ่งสวยๆว่าสันว่าสัญญาณเตือนมาบอกแล้วว่าใหญ่คือกัน ใหญ่แบบใดครับสิใหญ่แบบใดสิใหญ่แบบซ้ำก่อนหรือซ้ำหลัง โอ้ เอาโชว์บังดู
ใส่พอดี
ทอแขนบอกหรือแขนแขนผู้ใหญ่หรือแขนเด็กน้อย
ใส่พอดีงามๆ
ใส่พอดีงามๆ เอา สวยๆครับสวยๆ บรรยากาศบ้านๆนะครับโอ้ปลาคอได้หลายตัวเลยครับเนี่ย ประมาณห้าหกตัวเลยครับ นี่ครับผู้เดียวเลยเพิ่นเป็นพระเอกเมื่อนี่ให้เพิ่นเป็นพระเอก
หยุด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 
นี่ครับบรรยากาศเพิ่นว่าเห็นปลาคอใหญ่ว่าซั่นว่า
โอ้
ถ้าเบิ่งเด้อ
มันแม่นตัวมานั่นบ่
มันสิใหญ่ส่ำใดโอ้ตัวตัวตัวรุ่นน้อยเห็นบ่
อือ
โอ้ยจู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 เออเออเออ เห็นแวบเห็นแวบเดียวเห็นแวบเดียว รุ่นไหมพี่น้องรุ่นไหม รุ่นไหมดู
มันสิไปไส
สิไปใส่ครับน้องน้ำแห้งไปเองล่ะสิไปใส่ดูนี่นั่นเห็นบ่
พูดพูดปะ
เฮ้ยมีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ย
บัก บักลงมาเนาะคือ
มีแต่ตัวงาม บรรยากาศ นี่เป็นไงครับ สูบบ่อเมื่อนี่
นะบ่ลงบ่อยู่บ่
มีแต่ปลาคอใหญ่ เพิ่นส่งสัญญาณมาพ่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็พ่อปลาอีกแล้ว
ซ้ำๆกันกับตัวหัน
โอ้ซ้ำๆกันกับตัวเมื่อกี้นี่ โอ้ลองบังดู มันหลุดน้ำกันพี่น้องเอ้ย นี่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 เป็นได้ได เป็นได้ไดเพิ่น สิไปใส่ น้ำแห้งแห้งเลย สู้เบิ่งนะครับ สู้ เฮ้ย เด็ดเด็ดกว่านี้มีเอกไหม โอเคครับครับครับโอเคครับ เป็นยังไงครับ บ่อป่าเฮาสุดๆไปเลยวันนี้ มาเบิ่งพี่น้องมาลุ้นกันครับเพิ่นว่าปลาดุกใหญ่ครับ สิใหญ่ส่ำใดครับ อืมมาอีกครับมาอีกมาอีก โอ้ปลาดุกหน้าตัวนี้มันตัวใหญ่ตัวนี้ครับนี่โอ้ยใส่งามๆเลย เออเหลืองอุยหุยครับสุดๆไปเลยครับโอเคครับ ปลาดุกหน้าพี่น้อง มันใหญ่ครับว่ะ เฮ้ย เอาเลยครับ เพิ่นว่าเจออีกแต้มหนึ่งครับว่าซั่นว่า ปลาดุกหรือปลาคอครับนั่น ปลาคอนบ่ อาจสิเป็นแต้มที่เจ็ดที่แปดแล้วมั้งเนี่ย
มันบ่สิบกว่าจะติ
สิบกว่าแล้วตี <laughs> ผมทายผมก็ลืม เบิ่งกันนะครับมาโชว์ตัวเบิ่งนะเอามันหลายตัวครับในปลาคอเอามีแต่ใส่งามๆครับเอาโอเคครับโอเคแจ๋ว ปลาคอหลายครับปลาคอ โอ้สิไปหนีไปใส่น้ำแห้งแล้วสิหนีไปใส่เจ้า เธอคุณจะหนีไปไหน <laughs> น้ำแห้งแล้วเป็นไงครับปลา ขึ้นเบิ่งเพิ่นที่จับเอาเอาขึ้นโคกเลย
นี่ด่างมัน
นั่นสวยสวย แต้มสวยสวย เพิ่นมีแห้งหลายครับ เอามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำแน่เนี่ยผู้เพิ่นอยู่ในห้องแอร์เพิ่นไปใส่มาใส่บ่ได้ เพิ่นก็ถาเบิ่งในอัน นานเฟซเฮานี่ล่ะเพิ่นติดตามโอ้ยเป็นไงครับตัวใหญ่นะครับนี่ โอเคครับ ตัวใหญ่โอ้ยบางคนก็สิว่าโอ้ยข้อยอยากปิ้งน้ำเด้สิว่าเนาะ
อยากกลับมากิน
เอออยากก็มาเพิ่นว่า ข้อยอยากปิ้งเด้ข้อยอยากป่นจักตัวเด้ให้ข้อยขอได้บ่เพิ่นว่าเด้นี่เนาะ
อยากยังเฮ็ดกินเลย
อืม ปิ้งครับปิ้งลาบก้อยต้ม โอ้ยโอเค
เดี๋ยวมันสิแซ่บเฮ็ดกินเฮ็ดกินเลย
สุดๆไปเลยวันนี้ ลองยกเบิ่งกันครับป่า
เดี๋ยวล้างก่อน
เออเพิ่นว่าสิพาไปล้างป่าพี่น้องเลยเพิ่นว่าเมื่อกี้นี่คิดว่าสิบโลขึ้นเพิ่นว่า เดี๋ยวพาไปล้างครับ
โอ้พออยู่ว่าสิโล
อืมน่าสิสิบโลเพิ่นว่า พาไปล้างป่า เอาเว้ย มีแต่ป่าส่วนมากบ่คอเนาะ
นี่ ปลาดุกตัว
ปลาดุกตัวเดียว ส่วนมากปลาคอ
ไปล้างโตก่อนมา
อืม โอ้หลายขึ้นหลายเด้อวะ
นายเติบอยู่ดิ
เก็บไปเก็บมาบ่แม่นหน่อยครับเอ้า ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อืม
เป็นไงครับโอ้ยโดด ปลาดุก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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เลือกเอา ฝากเด้อครับเปลี่ยนฝากก่อน
อืมเบิ่งนี่เป็นหยังครับ ตัวสวยๆงามๆเลยครับนี่เบิ่งนี่ เป็นจังไดครับ
ถึงว่าสอนงามจะมอง
ปลาคอ พุ่นน่ะ เอ้าวิ เป็นจังไดครับมีแต่บักใหญ่ๆเด้ เฮ็ดจังไดกินต้มติ ต้มเฮ็ดจังไดวะ
จังไดแซ่บบ่แต่ว่าใส่หม้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเฮ้เฮ็ดจังไดแซ่บเบิดเพิ่นว่า เบิ่งกันนะนับเบิ่งกันนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบตัว ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ โอเคครับ